ออสการ์อีออสการ์ du kleine Mäusi มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Weihnachtsgeschirr.
เฮ้ย
Ja.
น่ารักเนาะน่ารัก เนาะโอ้ยหมาเนาะงามงามเนาะสวยสวย beautiful เนาะ
Hallo sagen. Ja. Ich muss ganz kurz nochmal nach oben und
เกินเนาะ
Solche Gerüche da. Ha? Ist ja so lieb.
อย่ารีบ
Ja. Ozzy? War schon die ganzen Tage wach.
พูดพูดออซซี่ออซซี่ถ้วยรางวัล
Ozzy aus dem Osten.
เออ
Ist der Beste.
ซื้อว่าถ้วย รางวัล
Ist der Beste.
ออซซี่ มาเดินเล่นเนาะมาเดินเล่น Hi Oscar was denn? Wartest du was? น้องหมารอ พูดนลินก็แบบว่าต้องถ่ายข้างหลังนะคะ ถ้าถ่ายข้างหน้าก็จะไม่ได้รูปของน้องออสการ์นะคะ ชื่อหมาว่าออสการ์นะคะ เป็นชื่อแบบว่าแปลเป็นภาษาไทยน้องถ้วยรางวัล น้องถ้วยรางวัล <laughs> มันหันมาเบิ่งเฮาดีดีหมานี่ก็เลย หาย่างเล่นค่ะพ่อแม่พี่น้องกะบรรยากาศก็สดชื่นมากเลยนะคะพูนเอาเงียวอุ้ยเงียวเงียว <laughs> ค่ะหมามันเงียวพูดเอาหาหม่องได้เงียวอีก ลมแรงมากค่ะเพื่อนๆ โอ้ยลมแห้ง <laughs> คอยปิวว่าคอยปิวว่าเนี่ย <laughs> เฮ้ย ผมแห้ง ลมมันแรงค่ะเพื่อนๆ ให้ดูต้นไม้ค่ะเพื่อนๆ ต้นใหญ่มาก
Jetzt
จะ มาเดินเล่นกับน้องหมานะคะ ก็ นานๆเขาจะมาเยี่ยมนะคะ น้องหมาออสการ์ besuchen nicht öfter ganz selten นะคะออสการ์เนี่ยก็เลย วันนี้ก็เป็น Weihnachten วันสุดท้ายแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็วัน <laughs> ก็นลินก็อิ่มแป้มากเลยค่ะ เพราะว่า Weihnachten ที่ไรรู้สึกว่าน้ำหนักตัวขึ้นนะคะ สามีกับนลินก็บอกว่าปีหน้าเราจะลดหุ่นกัน <laughs> น้ำหนักตัวขึ้นค่ะ โอ้ เบื่อจังเลย ถ้าได้ทำงานมันก็โอเค มันก็จะโอ้ยลมแห้ง <laughs> ลมสิพัดข่อยแล้วพ่อแม่พี่น้อง ถ้าได้ทำงานมันก็จะดีนะคะ เราก็ไม่ค่อยจะได้ทำอาหารเท่าไหร่นะคะโอ้ย ลมแห้งพ่อแม่พี่น้องนะ โอ้ใช่สุด อุบัติเหตุนะคะ ทางบ้านเขาตำรวจเขาสิเฮ็ดไว้สินะคะ เขาสิเฮ็ดไว้สิละค่ะเดี๋ยวก็มา เก็บที่หลังนะคะ ลมแรงนะเพื่อนๆ โอ้ย โอ้ยลมแห้ง So windig war noch, oder? ลมมันแห้งแห้งท่านผู้ชมนารินก็แบบว่า ย่างไปใครอยู่มันบ่หนาวเนาะ บ้านเมืองเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะพ่อแม่พี่น้อง นะคะทาง โอ้ยลมมันแห้ง ลมแรงมากเลยค่ะเพื่อน เนี่ยค่ะ ก็ เดินเล่นนะคะเพื่อนๆก็โอ้ ลมแรงมากเลยค่ะ ย่างไปหัวกะสิวิดโทรศัพท์กะสิเหี่ยอันแนวนารินแบบว่าถือกะเซหน้าเซหลังเนาะอัน แนวถือนี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยสวัสดีแต่ละคลิป บางทีอารมณ์มาบรรยากาศอะไรประมาณนี้แบบว่าโอ้สิปิวนะคะสิปิวเลยค่ะ โอ้ย ก็ อากาศดีนะคะ ลมแรงแต่ว่ามันไม่หนาวค่ะเพื่อนๆมันไม่หนาวไม่เยือดไม่เย็นนะคะเพราะว่ามันไม่ได้ติดลบแล้วค่ะก็จะเป็นอะไรที่แบบว่า <laughs> อำลมแรง <laughs> คิดไม่ออก <laughs> น้ำแบบว่าคลื่นแรงมากเลยค่ะคลื่นแห้งแห้งนะคะ แถวบ้านนะคะเรือนะคะเป็นแถวบ้านนะคะเนี่ย